ดร.คู ผลิตภัณฑ์ดูแลผิวที่ช่วยปรับสภาพผิวให้แข็งแรงสมดุลทั่วเรือนร่าง ดร.คู ผลิตภัณฑ์จากการค้นคว้าวิจัยยาวนานกว่า สามสิบ ปี โดยดร.คูคุยซุน ผู้เชี่ยวชาญด้านความงามผิวพรรณและเส้นผม ที่ค้นพบสารดิโมดิซิดีนเป็นคนแรกของโลก ดร.คู ประกอบด้วยสารดิโมดิซิดีน สมุนไพรจากธรรมชาติ และสารสำคัญอื่นๆ มากกว่า สี่สิบ ชนิด มีคุณสมบัติออกฤทธิ์ยับยั้งและกำจัดเชื้อไรดีโบเดกให้หมดไปภายใน สิบสี่ วัน ดร.คู มอบสารอาหารให้แก่ผิว ปรับสภาพผิวหน้าและหนังศีรษะให้แข็งแรง โดยไม่ก่อให้เกิดอาการระคายเคือง พร้อมเพิ่มความชุ่มชื้นให้แก่ผิวทั่วเรือนร่าง ตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้ ดร.คู Cleansing Bar สบู่ทำความสะอาดและปรับสภาพผิว ลดการเกิดสิว ช่วยให้ผิวเนียนนุ่มจนคุณสัมผัสได้ ดร.คู Facial Cleanser เจลล้างหน้าที่มีประสิทธิภาพในการทำความสะอาดผิว ช่วยลดความมันบนใบหน้า พร้อมคงความชุ่มชื้น ดร.คู Hair Wash แชมพูทำความสะอาดเส้นผมและหนังศีรษะ ช่วยให้เส้นผมนุ่มสลวยเป็นเงางาม ไม่แห้งแตกปลาย และช่วยเพิ่มความชุ่มชื้น ลดการหลุดร่วงของเส้นผม และลดการเกิดรังแค ดร.คู Moisture Active Cream ครีมบำรุงผิวช่วยปกป้องและทนุถนอมผิวหน้าให้ผ่องใส ดร.คู ยืนยันประสิทธิภาพด้วยการการันตีผลลัพธ์จากผู้ใช้จริง สิวผื่นแดงบนใบหน้าลดลงและจางหายไปอย่างเห็นได้ชัด ดร.คู ปรับสภาพผิว ลดปัญหาสิว ผิวปลอดเชื้อไร